มาค่ะทุกคนเรามาดูพลังงานของพี่ไพ่กันนะคะ วันนี้ก็คือมาอ่านไพ่นะคะ เปลี่ยนแปลงสถานที่ในการอ่านไพ่นะคะ ตอนนี้ก็คืออพยพตัวเองนะคะ มาจากบ้านตัวเองมาอยู่บ้านแม่นะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าฝนไม่ตกถ้าพายุไม่เข้าอ่ะจะพาทุกคนพรุ่งนี้นะความตั้งใจคือจะพาทุกคนไปฟังเสียงขันในบรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาป่าอ้อยป่ามันนะคะเรามาดูพลังงานของพี่ไพ่กันนะคะ ในวันนี้ว่า พี่ไพ่หรือครูของเราอะค่ะ Higher Self เทวดาที่เขาอยู่กับเราอะค่ะ อันไหนที่เรามีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งนั้น อยากจะสื่อสารบอกกล่าวอะไรให้กับตัวเราในได้รับรู้พลังงานในวันนี้คืออะไรนะคะ อัศวิน ไม้นะคะนั่นก็คือ Knight of Wands เนาะเพื่อนๆ ไพ่พลังงานเนี่ยก็คือไพ่ไม้ แต่ว่ามันเป็นอัศวินถือไม้ มันเป็นพลังงานของธาตุไฟในการมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตัวเอง ในสิ่งที่เอง กระทำอยู่นะคะ หากใครก็ตามที่ตอนนี้รู้สึกว่า หมดแรงหมดไฟอ่ะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนๆรู้สึกว่า ชีวิตเรามีเป้าหมายนะคะ เรามีกำลังเรามีพละกำลัง เรามีความคิดที่จะลุกขึ้นมา แบบ จะเรียกว่าต่อสู้หรือลุกขึ้นมาทำ มี passion กับตัวเองกับงานที่ตัวเองทำอีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นพลังงานที่สู้พร้อมที่จะ มุ่งมั่น พร้อมที่จะ บุกป่าฝ่าดงในเส้นทางที่เราเลือกแล้ว นะคะ นั่นไงเห็นไหม Ace of Cup แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไง แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันคือตัวเรา แล้วมันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนี้ แม้ว่าวันนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้รับการยอมรับจากใคร แต่ว่ามันคือการยอมรับในตัวของเราเอง และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าวันนี้ใครจะจีตาตราหน้าหรือ วิพากษ์วิจารณ์ในเส้นทางของเรายังไง เรารู้สึกว่าเพื่อนๆใบเนี้ยก็คือมันขึ้น อัศวินไม้ แล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมาคือเพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่าเพื่อนๆจะทำสิ่งนี้จะมุ่งหน้าทำต่อไป โดยที่ไม่ย่อท้อย่อถอยไม่ว่าคนอื่นรอบข้าง หรือคนในครอบครัวหรือ ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง จะ มองเรายังไงนะคะ ในตรงนี้เนาะเราคือคนที่เข้าใจเราที่สุดว่าเราทำอะไรอยู่เป็นใครนั่นแหละ King of Cup เรากลับมาเห็นค่าเห็นคุณค่าถึงภายใน แล้วเรารู้สึกว่าเรามีค่ามากกว่าที่คนอื่นตัดสินใจเรา เรารู้ว่าเราทำอะไร เรารู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันคืออะไรนะคะเพื่อนๆ จงไว้วางใจในตัวเอง จงเชื่อมั่นในเส้นทางที่ตัวเองเลือกที่ตัวเองกระทำนะคะ ไม่ว่ายังไงสิ่งที่เราทำมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วอย่างแน่นอนนะคะ มันเป็นพลังงานที่ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเขาอวยพรเราจริงๆ Nine of Cups แล้วมันคือไพ่ของพระพรหมอะค่ะ เขาถือดอกบัว เขาถือน่าจะเป็นตำรานะคะ น่าจะเป็นตำราหรือมองอีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นเงินแล้วก็ถ้วยเนาะ ดอกบัวมันคือสติและปัญญาญาณจากภายใน สิ่งไหนที่มันออกมาจากข้างในเรา แม้วันนี้มันจะรู้สึกว่ามันยังไม่เกิดผลสำเร็จ แต่เรารู้เราเข้าใจเรามีความรู้สึกข้างในลึกๆว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆเป็นคนมีเซนส์ดี เป็นคนมี เซนส์ดีนะ เซนส์ค่อนข้างดีเลยเห็นไหม The Lover นั่นแหละ สิ่งไหนที่ทำอยู่ไม่แม้ว่าใครก็ตามที่อยู่รอบข้างเราจะไม่เห็นด้วย แต่เชื่อเถอะค่ะ ข้างในมันบอกว่าสิ่งที่เราทำมันใช่มันถูกต้องแล้วจริงๆเนาะเพื่อนๆ The Lover ขึ้นมา แม้ว่าคนรอบข้างจะไม่สนับสนุนแต่ว่ามันจะมีกลุ่มคนของเราที่คอยดูแลและ support สนับสนุนเราอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะเพื่อนๆ จงไว้ใจเชื่อมั่นในเส้นทางที่ตัวเองได้เลือก ที่ตัวเองได้เลือกได้ก้าวได้ดำเนินไปในวันนี้นะคะ อัศวินเหรียญอัศวินดาบขึ้นมา Knight of Swords นะไพ่ Swords นะคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ไพ่ของธาตุลมแม้วันนี้เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันมีคนอื่นรอบข้างมาพูดนั่นพูดนี่มันอาจจะทำให้เราเป๋หรือสับสน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราดึงพลังงานของตัวเรามาโฟกัสในเส้นทางของเราค่ะ โฟกัสแบบจริงๆจังๆแบบ 3,000% นะเรารู้สึกว่ามันเป็นไพ่อย่างนี้นะไพ่อันเนี้ยมันคือไพ่ของความพุ่งทะยานไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแน่ใจที่เราแน่ชัดว่าเราจะเอาเส้นทางนี้ฉันจะทำเส้นทางตรงนี้แหละฉันจะไม่สนแบบหน้าอินหน้าพรหมทั้งไหนแล้วเชื่อมั่นดึงพลังงานกลับมาตัวเอง เราจะเจิดจรัสเราจะเปล่งประกายเราจะเจิดจ้าในเส้นทางของเรา เราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะเรารู้ลึกๆในใจอยู่แล้วว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้เพื่อเป็นสิ่งนี้เพื่อสำเร็จจริงๆในวันนี้ในตรงนี้ค่ะเพื่อนๆมองให้ไกลแล้วไปให้ถึง มองให้ไกลแล้วไปให้ถึงสามไม้มองให้ไกลแล้วไปให้ถึงแล้วอย่าหลุดโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ อย่าลืมตัวตน อย่าลืมว่าเราเป็นใคร อย่าลืมว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรแม้คนอื่นจะไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่ก็ตามในวันนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆมีพลังงานของการเอาใช้พลังงานเนี่ยกลับเข้ามาสู่ตัวเองปัญหาอะไรที่เผชิญอยู่นะคะ เราจะฝ่าฟันมันไปได้ด้วยความมุมานะ แล้วก็ไม่เกรงกลัวในตัวตนในพลังงานของเรานี่แหละเพื่อนๆ ในระหว่างทางที่จะประสบความสำเร็จมันอาจจะ เหนื่อยล้าอยู่บ้างแต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่าถอดใจ อย่าถอดใจต่อเป้าหมาย มองมันไป มองเห็นเป้าหมายให้ชัด เส้นทางที่เราจะไปในเป้าหมายมันก็มีหลายเส้นทาง ถ้าเส้นทางถ้าตรงไปไม่ใช่เราก็อาจจะเลี้ยวซ้ายหรืออาจจะเลี้ยวขวา เพราะเส้นทางของเราอะค่ะ ตรงที่มันจะถึงเป้าหมาย มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่จะตรง บางครั้งมันก็ต้องเลาะเลี้ยว เกี่ยวพันกันไปนะคะ เคยเห็นเวลาที่เราเดินขึ้นเขาปะ ขนาดเขาลูกหนึ่งมันยังมีทางขึ้นตั้งหลายทาง ทุกคนมีความตั้งใจที่จะไปถึงจุดสูงสุดของเขานั้นน่ะ แต่ว่าเคยไหมคะ ที่เราเดินขึ้นไปบนเขา ที่เราไปเดินเขาอะค่ะ เดินป่า มันจะมีทางขึ้นหลายทาง แต่ทุกทางมันคือเป้าหมายนั้นนะคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ วันนี้มันอาจจะ มันเส้นตรงที่เราคิดว่าเราจะเดินไปทางนี้ มันอาจจะมีอุปสรรคขวางหนามหรือเขาปิดปรับปรุงในเส้นทางนั้นอยู่ ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะหักเลี้ยวไปทางขวาไหม เดินอ้อมเขาสักหน่อย แต่ว่ามันก็จะถึงแน่นอน ตรงนี้เนาะ สุดท้ายแล้วจงมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะ เราก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอก ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าเราทำอยู่ตอนนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จ แล้วสิ่งที่ผู้คนรอบข้างเขาพูดกรอกหูว่า ให้เปลี่ยนเถอะ ปรับเถอะ หรือล้มเลิกซะเถอะนะ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เราเท่านั้นที่สามารถตอบตัวเองได้ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ ทุกอย่างต้องใช้เวลาทั้งหมด ขนาดเดินเขายังต้องใช้เวลากว่าจะไปถึง ในวันที่เราเดินเขาในวันนั้น เราเข้าใจความรู้สึกนี้เลย กว่ามันจะไปถึงตรงเขาเราเหนื่อยมาก เรารู้สึกเราเหนื่อยแล้วเราก็ต้องหยุดระหว่างทางนะคะ มือก็แบบกำแบบเถาวัลย์แบบข้างทางตามโขดหินอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ในบางจังหวะเราก็ลื่น ลื่นหินลื่น ขั้นบันไดที่มันเป็นหินนะเพื่อนๆ กางเกงก็คือแบบเปื้อนไปหมดเลยนะคะ นั่นแหละสุดท้ายแล้วก็คืออะไร เราจะบอกว่าสุดท้ายในวันนั้นเราก็ขึ้นไปบนสุดยอดของเขาลูกนั้นได้ เขาที่ว่านี้วันนั้นที่เราไปก็คือไปภูลังกานะ ถ้ำนาคาได้ไปจุดสูงสุด ในช่วงระหว่างทางก็มีคนถอดใจ เพราะว่าตอนที่ปีนขึ้นไปมันเหนื่อยมาก บางคนก็ไปได้ครึ่งทาง บางคนก็ไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องลงมานะคะ ตามสภาวะร่างกายหรือจิตใจของแต่ละคนนั่นแหละ แล้วเราก็เลยบอกว่าในวันที่เราปีนขึ้นไปเขาในวันนั้น เรารู้สึกเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่าเราจะยอมแพ้ในหลายครั้ง เราลื่นเรา ไม่อยากสู้แล้ว แต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่า ฉันต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ ฉันต้องขึ้นไปบนสูงสุดของภูลังกาให้ได้ และสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จ แล้วก็กลับลงมาโดยสวัสดิภาพ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เส้นทางความสำเร็จของเราก็เหมือนกัน มันไม่ได้โรย มันไม่ได้ราบเรียบ มันไม่ได้เป็นถนนลาดยาง ไม่ได้เป็นถนนคอนกรีต อาจจะเสียเวลาบ้างในเส้นทางที่เราเลือก แต่ก็ไม่เป็นไร จงศรัทธา จงเชื่อมั่นในพละกำลังในความเป็นตัวเอง เราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ